สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้นะจะมาพร้อมกับคำตอบสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ ที่ไปหา สมุนไพรหาอาหารเสริมมารับประทานเองนะ โดยเฉพาะถั่งเช่านะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ดังมากเลยนะเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็เกิดประเด็นกันขึ้นมาเต็มไปหมดนะ ตอนนั้นเอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะไปโหมประเด็นด้วยกันนะกับเรื่องของถั่งเช่านะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับผมได้เห็นเพิ่งจะเห็นนะจริงๆแล้วเอกสารของสมาคมโรคไตเนี่ย ตีพิมพ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วนะครับ แต่วันนี้บังเอิญผมเพิ่งจะเห็นก็เลยคิดว่าจะเอามา เล่านะในประเด็นของโรคการใช้ถั่งเช่าในโรคไตให้ฟังนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้เป็น ประเด็นของท่านผู้เชี่ยวชาญเลยนะว่ามาตอบให้เราเลยนะครับว่า ข้อแนะนำนะของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยเรื่องการใช้ถั่งเช่ารักษาโรคไตนะเรามาดูกันสิว่าคุณหมอ ที่เก่งที่สุดในเรื่องโรคไตของประเทศไทยเนี่ยพูดถึงถั่งเช่าว่าอย่างไรบ้างนะครับนะผมก็จะค่อยๆอ่านนะอ่านสารของสมาคมโรคไตให้ฟังแล้วก็จะคุยสอดแทรกประเด็นให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันนะครับ นะสารสมาคมบอกว่าปัจจุบันได้มีการโฆษณาถึงสรรพคุณของถั่งเช่านะครับว่าสามารถรักษาโรคไตให้ดีขึ้นนะหรือกลับมาเป็นปกติได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยประชาชนก็สามารถที่จะหาซื้อได้โดยง่ายด้วยนะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างหนึ่งนะ เข้าไปในห้าง ไปใน เอ่อเอ่อไม่พูดชื่อเขาก็ไม่ได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตใน convenience store ต่างๆนะหยิบได้เลยนะครับผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็ยังมีขายกันเกลื่อนเลยนะ นะครับโดยประเด็นนี้เนี่ยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยขอยืนยันนะครับยืนยันว่านะเพื่อนๆฟังคำนี้ให้ดีนะครับ จากองค์ความรู้ที่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ในปัจจุบัน ยังไม่มีข้อมูลที่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่าถั่งเช่ามีประโยชน์จริงในผู้ป่วยโรคไตนะครับนะชัดเจนนะสรุปว่ายังไม่มีข้อมูลที่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่าถั่งเช่ามีประโยชน์จริงในผู้ป่วยโรคไตนะครับเนื่องจากมีเพียงข้อมูลการศึกษาในสัตว์ทดลองนะครับนะ และแต่ไม่มีหลักฐานการศึกษาที่ดีการศึกษาที่ดีเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าถั่งเช่ามีประโยชน์กับไตของมนุษย์ถามว่ามีการศึกษาไหมมีการศึกษาแต่การศึกษานั้นนะไม่ดีไม่ดีเพียงพอนะที่จะสรุปว่าดีกับไตของมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็จะไปหา paper มายืนยันไงว่าโอ้ยเนี่ยถั่งเช่าเนี่ย paper นี้บอกว่าดีนะมีประโยชน์กับมนุษย์นะกับไตนะไตดีขึ้นนะนะครับแต่ทางสมาคมโรคไตยืนยันว่า การศึกษาเหล่านั้นไม่ดีเพียงพอที่จะยืนยันได้นะครับ และการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้รายงานอาการไม่พึงประสงค์ของถั่งเช่าอีกด้วยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะบอกก็บอกในแง่ดี ไม่ยอมบอก ในแง่ที่ไม่พึงประสงค์ข้อที่ไม่พึงประสงค์ของถั่งเช่าต่างๆออกมาตามความเป็นจริงนะครับ การศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการศึกษาเพื่อจะสนับสนุนการค้าขายเอาอย่างนี้ละกันโดยส่วนใหญ่จะคิดอย่างนั้นนะครับนะ ถั่งเช่านะที่มีการศึกษาในมนุษย์นะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นถั่งเช่าทิเบตนะครับนะชื่อ Cordyceps sinensis นะครับนะซึ่งไอ้ถั่งเช่าทิเบตเนี่ยนะครับเป็นถั่งเช่าที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะครับมีราคาสูงมากนะ การศึกษาส่วนใหญ่ใช้ระยะเวลาเพียง หนึ่งถึงหก เดือนนะแล้วก็จะรีบสรุปเลยว่าค่าไตเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะก็ใช้เวลา หนึ่งถึงหก เดือนเท่านั้นนะจึงไม่สามารถทราบถึงผลดีและผลเสียในระยะยาวได้นะคือพอเกินหกเดือนขึ้นไปแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยนะตอบไม่ได้นะครับ นะในปัจจุบันนะถั่งเช่าที่ขายอยู่ในส่วนใหญ่ที่ที่บ้านเรานี่มีอยู่เนี่ยนะครับไม่ใช่ถั่งเช่าทิเบตนะครับเป็นถั่งเช่าสีทองนะครับคนละพันธุ์กันนะเรียกว่า Cordyceps militaris นะครับนะที่ถูกเพาะเลี้ยงขึ้นในฟาร์มนะครับโดยใช้อาหารเลี้ยงแบบต่างๆนะซึ่งก็ต่างกันในแต่ละฟาร์มด้วยนะ ทำให้ถั่งเช่าแต่ละชนิดเนี่ยที่ถูกเพาะเลี้ยงในแต่ละวิธีเนี่ย ผลิตสารที่แตกต่างกันมากนะและส่วนใหญ่ยังไม่มีการศึกษาทดลองในมนุษย์ สรุปว่าสัตว์ถั่งเช่าสีทองที่เลี้ยงกันแล้วมาทำเป็นอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้เรากินเนี่ยนะครับยังไม่มีการศึกษาทดลองในมนุษย์นะเพราะฉะนั้นการนำมาใช้จึงอาจทำให้เกิดโทษต่อผู้ป่วยโรคไตได้นะครับเนื่องจากว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สามารถเกิดอันตรายนะจากการใช้ยาและสารต่างๆได้ง่ายนะครับ อีกทั้งยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับขนาดของถั่งเช่าที่เหมาะสมด้วยนะ นะในผู้ป่วยโรคไตด้วยนะไม่รู้ว่าโรคคือจะเพิ่งรู้เนี่ยใช่ไหมเวลาคนที่เป็นโรคไตเนี่ยเวลากินยาอะไรต่างๆเนี่ยนะคุณหมอก็จะมักจะลดขนาดยาลงนะหรือให้ยาไปก็อาจจะจำเป็นที่ต้องคอยเจาะเลือดดูค่าของไตเป็นระยะระยะนะครับ ในโรคไตที่ใช้ถั่งเช่าเนี่ยก็ยังไม่มี ข้อมูลถึงขนาดที่เหมาะสมด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีอุบัติการนะอุบัติการที่แพทย์โรคไตในประเทศไทยเนี่ยพบการเสื่อมของไต ภายหลังการรับประทานถั่งเช่าในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังอีกด้วยนะ ก็แปลว่ามีคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยนะก็ไปเอาถั่งเช่าเนี่ยตามที่โฆษณาเนี่ยนะครับมารับประทานนะแล้วปรากฏว่าไปหาคุณหมอปรากฏว่าเจาะเลือดตรวจไปนะค่าไตของคนไข้แย่ลงนั่นเองนะครับ โดยสรุปนะครับสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยจึงไม่สนับสนุนให้ผู้ป่วยโรคไตรับประทานถั่งเช่านะครับนะสรุปว่าไม่รับไม่สนับสนุนนะครับ หากต้องการรับประทานนะอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเราเนาะก็ขอให้แจ้งแก่แพทย์ผู้รักษาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะหยุดยาแผนปัจจุบันที่รับประทานอยู่นะครับอย่าไปโอ้เอาแต่ถั่งเช่าอย่างเดียวเลยไม่ต้องรับประทานยาแผนปัจจุบันแล้วนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ การรักษาที่ดีที่สุดคือการดูแลนะการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมเพื่อชะลอการเสื่อมของไตให้ช้าที่สุดรวมทั้งหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เกิดความเสี่ยงต่อไตทั้งหมดนะครับ ลงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับก็ ผมว่าชัดเจนไม่ต้องสรุปอะไรนะ <laughs> ไม่ต้องสรุปอะไร ก็ถั่งเช่าไม่มีคุณสมบัติอย่างชัดเจนที่จะทำให้ไตของมนุษย์ดีขึ้นนะครับ การศึกษาก็มีการศึกษาระยะสั้นๆเท่านั้นนะบอกแต่ข้อดีไม่บอกข้อเสีย นะ ถั่งเช่าที่ศึกษาก็เป็นถั่งเช่าของทิเบตซึ่งคนละสายพันธุ์กับที่เอามาทำเป็นอาหารเสริมนะให้พวกเรา กินกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วในถั่งเช่าเนี่ยยังพบโลหะหนักด้วยนะในถั่งเช่าทิเบตเนี่ยชื่ออาร์เซนิกนะครับซึ่งเนี่ยถ้ากินไปในระยะยาวเนี่ยนะก็อาจจะมีปัญหากับไตได้ในระยะยาวนะมีมีมีสารที่เขาเรียกว่าโลหะหนักตัวหนึ่งชื่ออาร์เซนิกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆครับถ้าท่านนะรับประทานถั่งเช่าอยู่นะครับ ผมไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปบอกให้ท่านหยุดนะแต่ว่าอันนี้คือข้อมูลนะซึ่งคุณหมอที่เก่งที่สุดเรื่องโรคไตในประเทศไทยที่รวมกันตัวกันมาเป็นสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ เมตตาสรุปให้พวกเราฟังแล้วนะถ้าท่านคิดว่ายังจะกินอยู่ก็ลองไปคุยกับคุณหมอของท่านดูก่อนด้วยนะครับว่าถ้าคุณหมอท่านอนุญาตบอกเอ้ามา กินกินอยากกินมากก็กินไปนะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องให้คุณหมอเนี่ยได้รับทราบข้อมูลนี้ด้วยนะครับและท่านอาจจะมีความจำเป็นนะที่จะต้องเจาะนะเพื่อดูค่าของไตเนี่ยนะเป็นระยะระยะนะครับนะอยากกินแล้วก็นิ่งนอนใจโอ้โหเนี่ยสรรพคุณตามข่าวอ้างในโฆษณาอย่างโง่นอย่างงี้มีเรี่ยวมีแรงเดินได้ไกลขึ้นนะนะครับอันนั้นเขาจะขายของเรานะนะเขาจะขายของเราเขาก็ต้องพูดอย่างนั้นนะครับนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเอาสารจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับใครที่กินถั่งเช่าอยู่ยังกำลังตัดสินใจอยู่ก็ลองแชร์นะแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่กำลังตัดสินใจจะกินหรือไม่กินก็ลองแชร์ไปดูนะครับแล้วก็แชร์ให้กับคนที่รักสุขภาพที่ท่านรักด้วยนะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเขานะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ